เจ็ดกุญแจสู่การเชื่อมต่อกับพระเจ้า คุณเคยพยายามดาวน์โหลดไฟล์ที่มีขนาดหลายสิบหรือหลายร้อยเมกะไบต์หรือไม่ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่อของคุณ คุณอาจได้รับแจ้งว่าการดาวน์โหลดอาจใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งหลายวัน เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม หากคุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดี การดาวน์โหลดเดียวกันนี้อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ในทำนองเดียวกัน คุณสังเกตเห็นหรือไม่ว่า คริสเตียนบางคนดูเหมือนจะมีการเชื่อมต่อกับพระเจ้าที่ดีมากกว่าคนอื่นๆมาก แต่นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าว เปโตรจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่า พระเจ้าไม่ทรงลำเอียง ทุกคนในทุกชนชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามทางชอบธรรม ก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ กิจการบทที่ สิบ ข้อ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเจ้าไม่มีบุตรที่เป็นสัตว์เลี้ยง หรือตัวที่โปรดปราน ดังนั้น อะไรที่ช่วยให้เรามีการเชื่อมต่อแบบความเร็วสูงกับพระองค์ นี่คือกุญแจสำคัญในทางปฏิบัติ หนึ่ง คิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสม่ำเสมอ พระคัมภีร์กล่าวว่า เราคิดในใจอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ เจ็ด สอง ดำดิ่งไปในพระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านที่แห้งแล้ง แต่เป็นการใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์แต่ละข้อ สาม ปล่อยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของคุณ เริ่มต้นด้วยการปล่อยให้พระองค์ตรัสกับคุณ สำหรับคริสเตียนหลายคน การได้ยินเสียงของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่ผู้ที่ทำได้จะมีการเชื่อมต่อที่ดีกว่า สี่ สร้างนิสัย วินัยฝ่ายวิญญาณ เช่นเดียวกับพระเยซูที่ไปอธิษฐานที่สวนเกเสมานีเป็นประจำ ห้า สรรเสริญและนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลง การนมัสการจะเชื่อมต่อเรากับพระเจ้า เมื่อเราสรรเสริญพระองค์ด้วยการร้องเพลง เราจะเปล่งประกายด้วยความยินดี และใบหน้าของเราจะไม่อับอาย ดูเพิ่มเติมในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ ห้า หก มีความกตัญญู การขอบพระคุณจะนำเราเข้าใกล้พระทัยของพระเจ้า เริ่มต้นและจบวันของคุณด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ และจากนั้นกล่าวถึงอย่างน้อย ห้า สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เจ็ด เลียนแบบผู้ที่มีความเชื่อยิ่งใหญ่ เปาโลกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า เหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง มองหาต้นแบบ เรียนรู้จากพวกเขา และคุณจะค่อยๆเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกระทำมากขึ้นในชีวิตของคุณ รายการนี้ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คุณมีความคิดอื่นๆเกี่ยวกับวิธีการที่จะมีการเชื่อมต่อแบบความเร็วสูงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ ส่งความคิดเห็นของคุณมาแลกเปลี่ยนกับฉันได้ คุณคือการอัศจรรย์